Some time sometime sometimes ทั้งสามคำนี้นะคะ ใช้ต่างกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้แมรี่จะพาทุกคนไปดูค่ะ เริ่มกันที่คำแรกนะคะ sometimes จะแปลว่า บางครั้ง บางคราว ใช้บอกความถี่ sometimes แบบนี้ต้องเติม s เสมอนะคะ ดังตัวอย่างค่ะ I am sometimes late for work. I am sometimes late for work. บางครั้งฉันก็มาทำงานสายน่ะ ต่อมานะคะ sometime sometime เวลาใดเวลาหนึ่ง ที่เป็นในอดีตหรือในอนาคตก็ได้ แต่ว่าไม่แน่นอน จะใช้บอกช่วงเวลาที่ระบุไม่ได้ ดังตัวอย่างนะคะ Sometime next year I will move to New York. Sometime next year I will move to New York. ในปีหน้าฉันจะย้ายไปนิวยอร์ก ต่อมา some time แปลว่าช่วงระยะเวลาหนึ่ง คำนี้นะคะจะเป็น some แล้วก็เว้นวรรคและตามด้วย time ค่ะ จะไม่บอกช่วงเวลาว่านานแค่ไหน อาจเป็นชั่วโมง เป็นวัน เป็นเดือน หรือเป็นปีก็ได้ some ตัวนี้จะเป็น adjective หรือคำคุณศัพท์ time จะเป็น noun หรือว่าคำนามค่ะ เราจะใช้แยกกันเสมอนะคะ เช่น I have some time this evening. I have some time this evening. ฉันพอมีเวลาในช่วงเย็นนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ sometimes sometime sometime ที่แมรี่นำมาฝากทุกคน หากใครชอบคลิปภาษาอังกฤษดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แมรี่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ